ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมเจอกับพี่MEMARTอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆจาก Freefire มาอีกแล้วนะก็คือนี่เลยเอาไหนวะนี่เลยกิจกรรมแบบลดราคาร้านค้าทุกคนนี่มันคือคลังสินค้าลดราคานะทุกคนคือลดสูงสุดเนี่ย 80% นะแต่ละอย่างคือแต่ละคนเนี่ยจะได้ของไม่เหมือนกันนะอยู่ที่ว่าใครจะได้ชุดอะไรบ้างนะของพี่นี่ได้นี่ของพี่มีเสื้อเอซุสด้วยนะ ก็มีรองเท้าเปล่านะผ้าเตะบอลแล้วก็มีสัตว์เลี้ยง ก็มีบัตร EVO บัตรต่างๆนะก็หมวก K ด้วยนะนี่หมวก K คือหมวก F มันยังไม่มีไงมันน่าจะไม่มีแหละเพราะมันเป็นของแรนะแล้วก็เอาหมวก K ไปก่อนละกัน ก็มีแบบประมาณนี้แหละนะของที่เฟี้ยวๆเท่ๆนะใครที่อยากได้เสื้อ ASUS กับหมวกนี่ก็รีบๆซื้อไปเลยนะคือแบบถูกจัดอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อเหมือนกันนะ ก็มันมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะที่เข้ามาที่น่าสนใจก็คือ ตู้สุ่ม8ทีนะนี่ Lucky Royale นะคือแบบ โคตรเท่รองเท้าหมีสุดแรก็กลับแล้วนะครับใครอยากได้นะลองสุ่มกันได้นะหมดตู้เนี่ยแค่ประมาณ 1,700 กว่าเพชรเองนะคือถือว่าถูกมากนะเพราะว่าตู้อื่นเนี่ย 2,000 เพชรกว่านะแต่ตู้นี้ก็ 1,700 เองนะก็คุ้มๆไปเลยนะใครอยากได้รองเท้าก็รีบสุ่มนะนานๆมาทีเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มสักทีนึงแล้วกัน9เพชรเผื่อจะฟุกได้ไหนลองกดไปเลยปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ เพนกวินกูมีอยู่แล้วไอ้บ้า <laughs> เมื่อกี้เนี่ยเป็นเซตผู้หญิงปีกนกนะทุกคนเห็นไหม นี่อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่เป็น เนี่ยเป็นปีกนกนะคือน่าจะเป็นคอลเลกชันเดียวกับกางเกงปีกนกที่สายไฮไลท์หรือพวก IOK เขาใส่กันนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำปีกนกนะ แล้วก็ผู้ชายก็มีเหมือนกันนะเป็น ชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะเป็นปีกนกนี่นะนี่อันนี้คือชุดผู้ชายนะครับปีกนกก็กิจกรรมก็จะเป็นสุ่มแบบเพื่อเราหาโทเค็นอันนี้นะครับถ้าครบ5อันก็จะได้ไปเลยนะก็ครั้งละ25เพชรนะครับก็ลองไปสุ่มนะครับถ้าใครอยากได้นะ ถ้าพี่เดานะครับว่าอนาคตเนี่ยกางเกงปีกนกน่าจะมานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเซ็ตปีกนกผู้ชายมาแล้วไงผู้หญิงก็มาแล้วไงอนาคตก็ต้องเป็นกางเกงปีกนกที่สายไฮไลท์เขาต้องการมันต้องมาแน่นอนแหละเชื่อพี่เถอะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกดซื้อกิจกรรมที่ก่อนละกัน คลังสินค้านะครับลดราคา พี่จะซื้ออะไรบ้าง พี่จะซื้อนี่เลยหมวก อยู่ไหนอ่ะนี่หมวกเค ซื้อไปเลย1ดอกเรียบร้อย แล้วก็ เสื้อเอซุส ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มานานและ ซื้อเลยละกัน เฉียบ ก็พอละ จบไปพอสมควรเท่าไหร่เนี่ย174 240พี่หมดไปประมาณ310เพชรนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวพี่ลองไปแต่งตัวให้ดูก่อนละกันนะเซตที่ซื้อมาเมื่อกี้นะ อยู่ไหนเอ่ยหมวก นี่หมวก จริงใส่แค่หมวกก็เฟี้ยวๆแล้วนะ เสื้อเป็นไงหล่อเท่หล่อเท่ ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนล่ออ่ะเหมือนล่อ <laughs> ก็เท่อยู่นะครับน้องๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย see you again.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรง